โตโน่ณิชาเผยภาพคู่หวานรับวาเลนไทน์นี่ใช่เปิดตัวเป็นแฟนหรือเปล่า อีกหนึ่งคู่ที่แฟนคลับตามจิ้นตามเชียร์กันมานาน แต่ยังคงปากแข็งเรื่องสถานะไม่ยอมเรียกแฟนกันสักทีสำหรับคู่ของนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์กับณิชาณัฐนิชาดังวัฒนาวนิชแม้จะหวานฉ่ำออร่าฟุ้งแสดงความชัดเจนแค่ไหนก็ยังไร้สถานะให้แฟนๆได้ร่วมยินดี ซึ่งถ้าหากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของทั้งคู่ มักจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของสองครอบครัวที่ไปมาหาสู่กันบ่อยๆอีกด้วยล่าสุดสุขสันต์วันวาเลนไทน์หนุ่มโตโน่ก็ได้ควงสาวณิชาไปพูดคุยกันในรายการสามแซ่บถึงละครดวงใจในมนตรา แต่ความหวานไม่ได้อยู่ตรงนั้นเพราะจากภาพ ไอ จี ต่างหากที่หวานจนมดไต่ ซึ่งดูแล้วก็อดคิดไม่ได้จริงๆว่านี่คือการเปิดตัวเป็นแฟนกันหรือเปล่านะ